สวัสดีค่ะ เดียที่ปรึกษาการขายจากนิสสัน Ch.Erawan บ้านโป่ง วันนี้เดียจะพาเพื่อนๆทั่วประเทศใน YouTube มาชมภาพส่งมอบรถ TERRA 70 ปี Anniversary แล้วไปชมกันค่ะ
When the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip.
ค่ะ รุ่น TERRA 70 ปี Anniversary นี้ เดียจัดให้ของแถมครบจัดเต็ม ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อเดียได้ เดี๋ยวเดียจะทิ้งเบอร์ Line ID ไว้ด้านล่าง ลูกค้าสามารถติดต่อเดียได้ 24 ชั่วโมง แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ